แกะหยาแต่เห็ดปวก
ตาเที่ยวจะปนเฮ็ดปวกแล้วจะปนกบ
คนกบใส่เห็ดปวก
อืมเป็นตาแสบเลย
หลังจากที่เมื่อคืนนี้แข่งใส่เบ็ดกบประเพเขาได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เฮ็ดกินมื้อนี้
โอ
หากปก้ติก็เฮ็ดอยู่แล้วเนาะบ่เป็นหยัง
เนาะเออปกติก็แนวคนเฮ็ดกินแสบเนาะ
แม่น แม่น เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่แล้วนะ
อืม
ก็บ่ย้านปานใดเนี่ยคันเฮ็ดกินนี่
พนันกัน
พนันกันเฮ็ดกินเนาะไผใส่บ่แพ้คือว่าเขาขาดเฮาพี่น้องเอ้ยเฮาได้ห้าโตเขาได้แปดเบิดเขาได้เจ็ดครึ่ง
รวมก็รวมทั้งมื้อเช้าเขาได้สิบแหละ
เออเขาได้สิบเฮาได้
เขาได้สิบโตเฮา
เฮาได้เจ็ด
เฮาได้เจ็ด
เขาก็ลืนเฮาสาม
เขาก็ได้เก้าครึ่งเขาก็ได้เขาก็ได้หกครึ่งแหละเพอเฮาก็ครึ่งหนึ่งเดิม
เออเฮาก็ครึ่งหนึ่งกับปูกิน
อืมเขาก็เก้าครึ่งบ่เต็มโตเนาะ
อืม
อ๋อพี่น้องปนอันปนเหนียวเนาะปนแห้งเนาะ
อืมต้นแห้ง
ปิ้งแบบปิ้งแล้วก็ใส่กับอันปิ้งเห็ดปวกนำเนาะเห็ดปวกโพนพี่น้องมันก็หอมหุยๆเลยแหละมันหอมเนาะ
กินกับหมักแตง
แม่แต่งก็ไม่ใหม่เนาะเอาบ่ใหม่
เอาแล้วหมักลิ้นใหม่ขาดบ่ได้
นะ ของของอันขาดบ่ได้อยู่แล้ว
อืม
อยู่เที่ยงให้เที่ยงหน้าพี่น้องสองสามสี่มื้อมานี่นี่มีแต่บ่าวโยได้เฮ็ดของกินให้กินพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บเนาะ
เฮ็ดกินหลายขาบแล้วเนาะ
เพิ่นแบบเพิ่นมักเข้าครัวว่าซั่นซะ
แม่นมักเฮ็ดกิน
เออมักเฮ็ดกินเนาะแล้วก็เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บนำพี่น้องก็ให้แต่เพิ่นเฮ็ดสู่กินเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็อบหอยเนาะโอ
อืมคืนนี้อบหอยตำบักหุ่งแซ่บปานหยัง
้ ตำหมักตำหมักหุ่ง เพิ่นก็ก้อยเป็นผู้ตำ
อืมทางรัฐเป็นผู้ปรุง
กราบทักทายสวัสดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องทักทายสวัสดีอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่มื้อที่สามแล้วเนาะที่มาเนาะคืนที่สามมื้อที่สามที่บ่าวโยกับบ่าวเพิ่งอาก้อยมาเนาะก็มาเบิ่งนํกันพี่น้องติดตามเบิ่งนํกันเนาะว่าสุพรรณสิอยู่ได้จักมื้อเนาะในใจอยากให้อยู่ประมาณสิบห้ามื้อพุ่นแหละดูโดนๆเลาะถ่ายคลิปนํกันเนาะ
อืม
หลายๆคนมันก็อยู่นํกันมันก็ม่วนซื่นโฮเซลซั่นซะแต่ถ่ายผู้หนึ่งสองคนเขาก็บ่อยากเบิ่งอีก
แม่นอยู่หลายคนมันคึกคืนเด้
เอออยู่หลายคนเขาก็มันก็คือคืนไปอีกพี่น้องห้องน้ำก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องยังอันทางหน้าเนาะยังทางหน้ายังประตูกับทางหน้าเนาะก็เลยเดี๋ยวมื้อนี้แหละ
ประตู
Khamseng จะหน่อย Khamseng สิเข้าไปเนาะไปเอาอันบล็อกมาก่อปะมันแล้วซะเพื่อว่ามันบ่มันจะบ่ยากเนาะอันนี้คือแนวนี้เลยพี่น้องเอาเพิ่งเอาก้อยเพิ่งก็พูดแบกจกแลนเข้าไปในพูน
ป่า
อืมไปสู่โฮบเพิ่นว่าแบกจกแลนพุ่นนะอยู่ยากเพิ่นว่าปวดขี้แล้วอยู่ยากเม็ดเขาปลาสวนมัน Khamseng เพิ่นใส่ปุ๋ยให้ พู้นเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องเฮ็ดหยังเบิด
เราคันเบ็ด
เราคันเบ็ด
เออ
ดับเลยเจ้าทุ่มเลยเอาออกเลย
ยังมันบ่ทันใหม่สุด
เราคันเบ็ดเลยเตรียมไว้แหละพี่น้องเพราะว่าย่านได้พากันไปหาเลาะใส่เบ็ดเนาะพี่น้องต้องเลาไว้สิได้หลายอย่างต่ำก็ร้อยพู้นแหละรวมต้องเลาไว้เนาะเอาไว้หลายๆหลายปานใดแฮ่งดีเฮ็ดสีเอ่อคันสีคึกแหน่จักหน่อยการไว้ให้มันได้หลายหลายปีเนาะพี่น้องนี่ห้องน้ำเราก็สิประมาณนี้ยังพาหน้าเดี๋ยวจักหน่อยกินข้าวแล้วเข้าไปเอาบล็อกมาเบิดเขาเอาบล็อกมาก่อปะมันแล้วก่อปะทางหน้าเอาบานประตูออกมานำใส่ปะมันแล้วซะมันจั่งบ่ยากบ่ลำบากต้องแล่นเข้าป่าอีกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็เข้าได้อยู่แต่ว่าคนอยู่ก็เข้าบ่ได้
มื้ออื่นอาจจะเอาออกได้
<laughs> มันบ่ทันมีฝาหน้าบ่ทันได้ล้างอยู่อันพวกเศษปูนเศษนะมีทั้งหลังอันนี้ก็ประมาณเพียงเอวพี่น้องเนาะเพียงเพียงสะบือเนาะเพียงเท้าสิเอาขึ้นอีกประมาณเบื้องละเบื้องละสองหรือเบื้องละสามนี่แหละพี่น้องประมาณเอาขึ้นประมาณเพียงเพียงข้อเพียงนี้แล้วก็ใส่อันนั้นเอาเนาะใส่ไม้หรือว่าใส่อันไม้อัดหรือว่าใส่สังกะสีเอาก็ได้พี่น้องบ่ต้องบ่อยากขึ้นเอาขึ้นสูงสุดหลายคนก็แนะนำว่าใส่ช่องลมนำเด้อช่องลมบล็อกนี่แหละครับมันมีช่องลมเนาะเพื่อมันจะถ่ายเทอากาศออกเนาะพี่น้องเนาะเวลาเราก่อขึ้นสูงๆแล้วมันจะอับได้บัดนี้เพราะว่ามันอ่าเราอัดเบิดเด้มันก็จะบ่บ่ค่อยระบายเนาะเราต้องใส่อันนี้เบื้องนี้ก็เอาขึ้นส่ำกันเบื้องหลังพี่น้องเบื้องหน้าก็เบื้องหน้าก็สิประมาณครึ่งหนึ่งเนาะประมาณนี้ก็ขึ้นมาสองสองบล็อกขึ้นมาเลยบ่อน Khamseng ยืนนี่ก็จะใส่ประตูพี่น้องก็จะประมาณนี้ถ้าไปเอาก็มื้อนี้อาจจะแล้วแล้วก็ก็ปะเนาะนี่ ไปหากินข้าวกินน้ำพี่น้องเพราะว่ากินข้าวบ่โยเฮ็ดแล้วเลย
บายเขานี่บายเขานี่คักปานนั้นเลยเด้นี่
มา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 กินข้าวกินข้าวเด้อ
อาคารใช้ในเฮ้ยดูหยอดข้าง
เอามักลิ้นใหม่เข้ามานำเนาะ
เออเรื่องมันเลยใหม่เฮ้ย
อาคารยิบใจแน่
แล้วแล้วนี่หอมเป็นหอมอู้มื้อนี้แห้งแซ่บ
โอ้ข่อยจะบ่อิ่มเลยข่อยจะบ่อิ่มเลย
รู้สึกว่าแซ่บกว่ามื้อนั้นโอ้ บ่เอม
<laughs> บ่อิ่มแน่นอนนี่
คุย
ใส่ผักอะไรเอา
เปลี่ยนกันคุย
บ่อิ่มแน่นอนบ่อิ่มแน่นอน
ย้อนหาแห้ง
ดูเอาเพื่อนหันได้
ใจเป็นจังเบิดบ่
โยมาพี่โย
ฮะ
มาพี่มาพี่
กินไปไหนบ่
นี่พี่น้องต้นนี่ติดใจไผกินแล้วก็ติดใจหมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นฟ้าเนาะหมากลิ้นใหม่หมากลิ้นใหม่หมาก
ถ้ามันมาหน่อยเอาซองมาด้วย
หมากลิ้นฟ้า
นะ
มากหน่อย
หมากใหญ่มันอยู่เทิงยันบ่เทิงข้าวโพดอย่าให้เด็กหน่อยไปเก็บข้าวโพดมาอ่ะต้มกิน
สาย
พูดแล้ว
เนี่ยอยู่สบ
เฮ็ดหยังข้าวโพดเต็มเลย
นะ
อืมบ่ทันได้เต็มนะง่ายจ้ะ
หวานดีได้หมักแตง
นั่นวะ
อืม
หวานเบิดนะหิวข้าว
แตงให้
อืมอยากกระด้าน
ส้มบ่
บ่
ใส่เบิกเลยเด้
เปรี้ยว
มันอยากกระด้าน
เราบ่มีตู้เย็นใส่เลย
อืม
มันเป็นแบบคือฟองน้ำ
ไปมาพี่ใส่แต่บาโยนี่แหละนี่ใหม่
เอาหน่อยได้
หน่อยได้ก็ได้
หน่วยเทิงคุณแก่แล้ววะ
อ่อนแต่ยันเจ้าบ่ถึง
สองหน่วยใหญ่เอาหน่วยนี้ซะเนาะ
เออนี่อหน่วยทั้งเจ้านี่
นี่เนาะ
เออ
หักไปจังเนาะตกลงมา
อ่าและสอดใส่ใส่อันขวัญมันหั่นแล้วก็บิดเออบิดบัดนี้เออคักหลายนี่หมากลิ้นฟ้าเดี๋ยวเราเอาไปเผาอีกเทื่อพี่น้องเพราะว่าเราต้องต้องเผาเนาะกินกับป่น
แม่นเผา
แต่ว่ากัดกินดิบๆก็ได้
มันจังหอมกินดิบก็ได้แต่ว่าเผามันสิหอมกว่า
บ่าวโยเพิ่นกัดอยู่ ให้มันมีแบบกินแบบเผาเนาะ
อืม
กินไผ่กินเผาในจักหน่อย อืม <laughs> ยังอ่อนมาคมมาจาก
เป็นแต่แสะเฮ็ดนะเป็นแต่แสะไม่ติเฮ้ย
อืม
อืมเดี๋ยวก่อน
แต่วิแต่วิเห็นหวานๆมาไปเลยืนี่เยอะ
อ ม อืมกัดไปทำอิฐนี่มันสิหวานมาก่อน
ไปแล้วมันจะขมไปแล้วไปแล้ว
หวานแล้วมันจะขมอยู่ปลายนิดๆหักแซะนี่ไว้กัดกินดิบนำ
มันสิมีเคียว
อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอทานเนาะเขากินข้าวพี่น้องไป
จังหนึ่งก็คือหมักถั่ว
บอก
อืม
อ่า
มา
จักคือหมัก ถั่วผู้อันนี้จัก
เออ
อายุ
จังหนึ่งก็คืออันนั้น ในมะคังยุง
บอก
มะคังยุงหั่นเด้
เออ
ครับ
คล้ายๆ
ผักพาง
ทางหวานเลย
อืมบ้านเขาเอิ้นมะคังยุง
อืม
นี่คล้ายๆนี่ตัวอันนี้มันนี่
บอลในบอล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 แก่น
ในมันนี่
มันอันนั้น เป็นหมึกเหมือกมันมัน
อืมมันคมนี่คมเปลือกมันนี่ ตัวในนี่หวาน
แต่แสดงว่าอัน
แสดงว่าทางคูด
นี่
ปอกเมืองมันออกเนาะ
ทางคูดนี่แสดงว่ามันออกหวานๆ
อืมนี่ตัวในนี่หวาน
อืม
ลองขูดเปลือกมันออกเบิ่ง
ขูดจะได้นี่มันตัวเปลือกนั่นนะนี่ขูดบ่เบิดดอก นี่ในมันนี่หวาน นี่อะไรก็มาเบิดทับ
จะหิวเข่าวบ่อยู่
อืม อืมหวานอีหลีตัวในมัน
อืมเอ้า
แบบหมักทั้งยุ่งเลย บานบานพี่น้องมันบาน บานอีดี
ตอนเขา
กินป่นกบ มาอะละแม่
กินบ่ได้มันเผ็ดเขาถ่ายกินน้ำลัง ดูน้องพุ่นมันบังกล้องกูเลย
อ้าว กูบ่เห็นเลย
อ่าแต่สุดท้ายใช่ให้มันเห็นเออท้ายอยู่
กล้องกดใช่
สบายดี
สบายดีเด้
แนมแนมแนม
อ
คนกบพี่น้อง
แนม
เมี่ยมก่อน
เอามันก็เห็ดโฟกัสได้สองคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามามา
อ้าว
โอ้ยหัวยองอยู่เฮ้ย
หนึ่งสองสาม มันบ่โฟกัสสอง
โอ้ยน้องกระยา
โอ้
แนวได้วะ
แล้วอ่ะ
ก็จะถ่ายอันนั้นตี้
บ่เห็นอะไร
จะถ่ายภาพบุคคลจะบอก
เอาเจ้าเอาไม่ข่อยเนาะ
มามาถ่ายรูปธรรมดา
เอาธรรมดาสันเอาหนึ่งสองสาม เอา
พอแล้ว
เล่นว่ายน้ำเอาเดี๋ยวเล่นว่าย
แล้วโอ้ยมา
บอกว่า
น้ำอยู่
หิวเขาเลย อ่า
อืมใกล้กับคมว่ะ
อ่ะ
มาพี่น้องมา
คมบ่
อย่าคุยเบิด เนี่ยมึงบุกินกบสบายเนาะ มันหมักเป็นใหม่เลย
มักแต้งคมกว่ามักอันใหม่อีก
อืม มีใหม่แล้วสาบกว่า
แม่นบ่
ได้คมบ่
มันเป็นกระดานมันเป็นคม
มันลายมือเด้เป็นเป็น สามสี่มือเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับป่นกบ
แซ่บแซ่บ
หาเองเฮ็ดกินเองเนาะ
เขาอ้อมบาโยเห็นเนาะ
หาเองกินเอง มันอะไรกบเมื่อคืนนี่
ตำมาหุงไปลูกอยู่ตลาด
นี่เขาเอิ้นว่าห้าแรงกินเช้ากินเพลห้าแรงกินเพล
อืม บ่มันหาเช้ากินค่ำ
ไปเด้อไปเด้อ
เพราะว่าตอนเช้าหั้นตื่นช่วยบ่ได้กินดอก
ก็เอาหมอค่ะเห็นไหม หมอหน่อยค่ะแม่
บ่กินอะไรบุญ
บ่กินกบนะ
มีมาม่าบ่ มาม่าต้มให้เด็กน้อยหน่อยเด้อ
อะไร
ตก
สองห่อบ่
เด้เขากินกับไม่ใหญ่ก็ได้
เออล่ะ อืม ผักบันหยัง
กระแซ่บด้วยแหละ
กินแล้วอย่าดื้อเด้อนอนเด้อ อย่านอน
ไปทางหยา กินแล้ว
เยอะ
เมื่อปะ หญ้ามันมีแต่น้ำอุ่มแกะเว้ย
บ่ไป
เป็นกูนี่กูเฮ็ดสูตรเก่าแล้ว
ชุดละ
เฮ็ดงัวแถวทางกูก็ป่องเข้ามากูอีหลีเลย
มันชุดนั้นมันยากแล้วงัวเขาบ่
บ่ส่งสิได้เงินน้ำมันปีนี้
อืม
ค่อยปล่อยแล้วมันหายาก
อืม
ไปหารัดมาที่ปะ
เพราะว่าช่วงนี้เขาจับ เขาเจ้าเขาผูก
กูเห็นอยู่งัวนะสองตัวนี่ครับ
เขาผูกไว้
ไปจู้มา
ไปปล่อยดิ
เฮ็ดคือมันขาดนี่
อืม
อืมเอาผ่าไปบ้านพันเสือมันเนาะ
อืม
แล้วก็ยางไหลมันมานี่
อืม
แบบนั้นโอเคกูเบิ่งมันมึงนี่บ่ได้ดอกสิบล้าน
เนาะ
อืม
มาส่ง
บ่ฮอดดอกคือ
ไม่อันนี้จะหาหลานบ่พ่อ
ห้าล้านพ่อ
ก็ทีมด้วยเนาะส่วนเนาะ
บ่เทมก็เอาอีก
กะลกเอ้าได้ทำไรก็เอา
อืม
มึงอย่าคิดอย่างนั้นมึง อืม
หาเงินง่ายเนาะ
เบิ่งยำให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเบิ่ง
อ่ะ
ยำกัดกัดยังไงเด้
บ่ดิบก็แซ่บ มื้อนี้เผ็ดกว่ามื้อนั้นเนาะ
ยำดิเลย อืม
อ่ะมึง
อืม ฮาโล
บ่ได้คม
เออฮาโล
หวาน นี่มันหวานในมันนี่ คือกันกับนั่นมาหางโยง
อืม
บ้านจะเอิ้นนางมาหางโยง
มะพร้างบางห้างยุ่งคือกัน
น่าเห็นบางมักพางเฮือนอยู่ บางกูเอิ้นแต่มักพาง
เพิ่นได้สองแบบ
บ้าน
บ้านแถวนี้เขาบ่ค่อยเอิ้นมักพางยุ่งดอกเนาะมันแต่มักพางมักพาง
บ้านเขาเอิ้นจะมาหางโยงหมักพางก็คือหมักพางที่เฮากินสม จักบ่หมักฟาง
มักพางแถวนี้เขาเอิ้นมักป้าง
แม่นบ่ อืมได้หมักป้างก็ต่างหมักฟางก็ต่าง
มักมักพางมักพางก็เขาเอิ้นคือกันแต่เขาบ่ค่อยมีเขาเอิ้นมักพางคือกัน
ฟังกูเด้อ
มักปัง
ฟังกู
ปังหัน
อืม
มักป้างลูกคู่
มันหวาน
อืมหมักฟางหันมันสม
ปัจจุบันเป็นมันสม อ่า
หมักป้างหันหวาน
ฟังกูฟังกู
อืม
เนี่ย
เขาจะเอิ้นยังกระสังหัวแตกเขาซะเฮาหูแล้วพ่อว่าหมากยังนี่อืม
ยาวกว่าเขาเนาะ
อืม
มันเลยต่างกัน
เนาะ
เออพอได้ฮู้เด้ว่าเฮาไปบนอื่น
อืม
บ่อื่นก็ว่าหมักฟางแล้วก็แล้ว
อืม อย่างอื่นยังกระยางเขาเนาะ
อืม
เอาวางพางคือจบ กระบอกแมนมูลเต้ปากเลยกู
เอาแนวใด นี่ครับอิ่มเลยเด้นี่
จะวนน้ำถวยปนนะ
ให้บอกบ่ยากเห็นบ่ แซ่บแซ่บ หมอนี่บ่เอากลางกบออกว่ะ
เนาะ
ปนกบนั่นแหละว่าบ่เอากลางกบออก
เอากากออกมันตีบึงกระดูกคากระดูกแข็งมันมันกินยากมันดัดแขวนี่
บ่ได้
กินบ่ได้แล้วกินอย่ากินดิวะ
เออกินกันกินนั่นแหละโอ้อุตส่าห์กินก่อนยังมื่อนายยังจะบอกให้
อืม มันน่าจะเอาออกดอก
อืมเห็นเลยจะได้กินมักแป้งกับมักดินใหม่กับข้าวจังเลย อุ้ยโรเบิร์ตมันจะบ่เบิร์ต
มันนี่เพชรเนาะ เพชรกลมมันนะใส่หมูพริกลายมัน
แซ่บแซ่บ ดูหยอด บาโยให้เห็ดกินขโมยขโมย
เพชรนี่แหละเรื่องแซ่บ
บ่ใช่แล้วได้เป็นนัวหากระสือว่านนี่หมดแหละ มันก็ว่าไปเนาะว่าบ่แซ่บ
แต่น้อยแซ่บน้อยหน่อย
มันอยู่ที่รสดี
ชูรสชูรส
อืมรสดีกับกระนอกคน
อันเดียวกันหั่นแหละตระกูลเดียวกันมันบ่นัวกันใส่รสดี
มันจูรถน่ะเมื่อยเด้อ
สู่รสเมื่อยแล้วอ่ะ
นักเนาะ
โอ้หอนไผ่นี่ดิ
ไฟ บ่แม่นไฟ
อืม ไฟ
ไฟไฟ
ไฟ ฝน ผลผ่า
ไฟฟ้า
อยู่เทิงฟ้า
เห็นบอกไอ้เคียวเราลินแอปอันนั้นไปเห็นผู้สาวอัตตปือเจ้าลงว่าไฟฟ้าเบิ่งหาไฟผ่าเราก็หัวบาด แม่นแล้วเนาะ
กระเทียมนี่ก็มาเนาะร่มแต่ผู้สาวเนาะ
อืม เป็นสแต็กช่วงนี้
แอปยังเราเลย
แอปโอมิ
โอมิ ไปโหลดมาอย่างเดียว
อย่านะจะเห็นนมผู้สาวหลาย สิปะเมียหย่อน
แจกแจกอ่ะ
กูยังบ่ลินแอปยังกู
เป็นเอาไพ่ลินอะไรอยากป้าเมียเราด้วยนะแอปนี้เนาะ
ผู้สาวหลายเด้อ คันว่าคนขี้หลายก็ปัดทิ่มเฮ็ดคือเน็ตบ่ดี คนงามๆเขาบัดปัดทิ่มเฮาบัด
เขาก็เบิ่งหน้ากันแหละ หน้าหกหกเขาก็ปัดทิม
อืม คันกูนี่เขาอยู่ก่อน เขาบ่ปัด
หน้ามึงหกมึงบ่แท้หนวด
เขาบ่เจอกูแล้วเนาะ
ตัดผมบ้างนะกอย เราวะ กูก็ยัง
มาอยู่ชวนพี่มันบ่มีหาตัดผม
กูก็ยังบ่ทันตัดคือกัน
มาสิตัดให้
บ่ไหวบ่ไว้ใจ
อ้าวนี่นั่งตัดเองมือสิมา
อืมอยากกินหมก
ไปเบิ่งแม่ในกล่อง
อืม
เฮ้ยเหรอ
มันหลุบเลย
เอาเพชรนะ
มาพี่น้องความเหนื่อยกินข้าวกันเด้อแซ่บๆพี่น้องปนกบ บ่าวโยเฮ็ดให้กินมื้อนี้ อยากกบก็ไปใช้กบอยากป้าก็ไปใช้ป้า
ป้าอยู่ใช้บัด
หืมสิบ่ได้เฮ้ย
เด้มื้อนี้ลงเซ คือเบ็ดอันนี้ไปคือกระเดือนไป
อืม โอ้ยอย่าลำบากหรอก
อ้าว
ไปน้องนี่
<laughs> น้องใส่ น้องมาใส่เบ็ดบ่
อืม
จูบน้ำเลยออกเลยบ่
อืม ไปห่างขาทางเขา
อืม
บาย
ใช่ว่าเบิดเอาหมอไผ่ไงมา
น่ะ
โอ้เบิดตัวกันเลย